ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
บรรยากาศดีมากๆเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ถนนคนเดินอ่าวมะขามป้อมค่ะ ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ โมเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรก บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นตลาดที่น่าเดินอีกตลาดนึงเลยนะคะ ช่วงนี้โมขอเก็บบรรยากาศไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปในช่วงเย็นนะคะ
เดี๋ยวเรา
ร้านแรกเป็นร้านยำแหนมคุกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะทุกคน
ใช่ชื่อเลย
สวัสดีพ่อค้าด้วยนะจ๊ะ พ่อค้าหรือแม่ค้าดีเนี่ย ได้ทั้งสองแบบนะ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออิงครับ
อิง อิงขายยำอะไรบ้างคะ
มียำแหนมคุกยำแหนมสดครับแล้วก็ซุปหน่อไม้แล้วก็
ค่ะ
น้ำตกหมู
น้ำตกหมูนะคะ จัดร้านได้สวยงามมากๆค่ะ เนี่ยโมชอบหนังหมูแบบเนี้ย นะคะ
ก็มีเป็นอย่างนี้ด้วย
เขามีเป็นถ้วยแบบนี้ ราคาเท่าไหร่อะจ๊ะ
ชุดละ70ครับมีซุปหน่อไม้50
ชุดละ อ๋อ เดี๋ยวเราทำยำแหนมคุกกันก่อนเนาะ เริ่มจากแม่ค้าทำยำแหนมคุกนะคะ เขาให้เรียกแม่ค้า
อ๋อ ตามสบายเลย
ได้ปะ ตามสบายเลยเห็นไหม แล้วก็ที่ตลาดนี้เขามีที่นั่งให้ด้วยใช่ไหมคะ เห็นมีตรงนี้
มีครับ
มีค่ะที่เขาปูไว้แบบนั้นคือนั่งได้เลย
อ๋อ นั่งได้เลยนะคะ นี่ อันนี้คือทอดแบบท่าทางจะกรอบนอกนุ่มในมากเลยอ่ะ จ้ะ
เผ็ดไหมฮะ
เอาธรรมดาค่ะอิง ตลาดนี้เขาเปิดมานานยังคะไม่เอาขิงดีกว่า
ได้เลย
ลืมบอกค่ะ
ติดไปหน่อย
ได้ค่ะ
ประมาณ 3-4 เดือนเลยนะเนี่ย
3-4 เดือนเหรอคะแม่
ฮะก่อนปีใหม่
หนังหมูจ้าทุกคน
ไม่ของกินเนี่ยมันขายก่อนปีใหม่ เหรอ
ก่อนปีใหม่ใช่ไหมคะแม่ สวยเนาะ ตามมาจากเพจที่เขารีวิวอะค่ะ เป็นตลาดที่สวยมากๆเลย
เอาอะไรไหมคะ ปลาหมึกค่ะปลาหมึกต้มปลาหมึกย่างปลาหมึกไข่
เขาก็ทำการปรุงนะคะ ใส่มะนาวน้ำปลาพริกนะคะ ทำการคนค่ะทุกคน
ไข่ค่ะ150แมงดายำละ100ค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะทุกคน นี่ น่ากินนะ เขาแบบใส่กล่องแบบฝาปิดให้ด้วยอ่ะน่ารักมากๆเลย จะทานนี่ได้หรือว่าจะถือไปทานที่ไหนก็ได้นะ น่าทานมากทุกคน โอ้ยังไม่จบโรยถั่วนะคะ ยังไม่จบค่ะโรยพริกนะคะ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ค่ะ ต่อไปเรามาดูซุปหน่อไม้กันนะ ก็เริ่มจากใส่หน่อไม้นะคะ
แมงดาปลาเผากันเลยจ้าปลาหมึกย่างปลาหมึกต้มนะจ๊ะ
บรรยากาศดีนะทุกคน แม่ร้านมะม่วงก็ร้านเดียวกันเหรอจ๊ะอ๋อ โหซุปหน่อไม้มีแบบว่า อุ่นให้ก่อนเหรอคะแม่ โหดีจังเลยเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะอิงเขาก็จะแบบอุ่นให้ด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย อ๋อไม่ธรรมดานะคะซุปหน่อไม้กี่บาทจ๊ะ
50ค่ะ
50 บาท นะคะ อุ่นเรียบร้อยแล้วเขาก็จะใส่ผักนะคะ อะไรนะคะแม่
50ค่ะ
ใส่ปลาร้าไหมคะ
ใส่เลยค่ะจัดเต็มเลยค่ะ จัดร้านได้แบบว่าน่าเข้ามากเลยค่ะสะอาดสะอ้านนะคะร้านนี้ นี่ แล้วเราก็ แม่ค้าก็ใส่นะคะน้ำปลาร้านะคะ ถ้ามาที่ถนนคนเดินก็ขอเชิญ อุดหนุนแม่ค้าอิงด้วยนะคะแม่ค้าน่ารัก
เห็นไหมจ๊ะ
บรรยากาศดีไหมทุกคน
ขอบคุณจ้ะ
ขออนุญาตดูหน่อยนะคะอิง นี่น่ากินไหม้
โอ มันจะไปไหนก็ไปกันทุกทีไปกลางวัน
นี่ค่ะ สุดยอด ค่ะร้านนี้ได้เลยนะคะ
อะไรไหมคะ
เสร็จ2อย่างแล้วต่อไปก็จะเป็นหมูน้ำตกนะจ๊ะทุกคน เมื่อกี้ข้าวยำแหนมคลุกใส่หนังหมูให้เราแล้วใช่ไหมคะโอเค นี่ค่ะ อันนี้ย่างมาจากที่บ้านเหรอจ๊ะ
ค่ะ
จ้า
อืม
พี่อิงบางวันนั้นหน่อยจะแข็ง
เคยเป็นอันนี้มาก่อนไหมเนี่ยเป็น พ่อครัวอะไรมาก่อนไหมคะทำไมดูแบบว่าชำนาญจังเลยอ่ะ
อะไรดีจ๊ะ ช่วยยายอยู่ค่ะ
เป็นคนพื้นที่แถวนี้เหรอคะอ๋อ
กินนี่เหรอ ค่ะ ปลาหมึกยายไข่ค่ะนี่หมึก
คือที่ถนนคนเดินนี้เป็นคนพื้นที่มาขายของกันนะคะ
ยายทำอยู่ประจำ
อืมค่ะ ที่แรกคุณยายทำคนเดียวเหรอคะเนี่ย
ก็อันนี้เพิ่งมาขายเมื่อเขาเปิดค่ะยายขายอยู่ข้างโลตัสพรคู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนที่ร้านตอนนี้ขายไก่ทอดขาย
ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
อืมทำหลายอย่างเลยนะคะ อ่ะนี่เริ่มจากใส่นี่ไปนะคะ
นั่นแกะ
ใส่น้ำซุปหน่อยนึงนะคะแล้วก็ทำการอุ่นนะคะ นี่ มาตั้งไฟตรงนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะนี่ ผักก็สวยนะผักแบบสดๆเลยอ่ะทุกคน นี่ ชอบความหลายยำนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาสั่งยำอะไรกันน่ะ
ยำแหนมซุปหน่อไม้มันสั่งเยอะ
อ๋อยำแหนมซุปหน่อไม้เขาจะสั่งเยอะใช่ไหมจ๊ะ ยำคอเท่าไหร่จ๊ะ
70ครับ
ยำคอ70นะ นี่ค่ะ ใส่ข้าวคั่วนะจ๊ะทุกคน นี่ขอดูใกล้ๆหน่อยจ้า
เอาอะไรดีจ้าดูได้นะจ๊ะ
น่ารักมาก คนคนคนนะคะให้เข้ากัน โอ้อันนี้น่ากินมาก พี่โมชอบกินยำคอหมูย่างอยู่แล้วด้วยคือแบบ
ปูดำไข่
น่ากินมากนะคะ
กล่องละ 150มีน้ำจิ้มให้พร้อมนะคะ
นี่ นี่ค่ะ
หอยโข่งทะเลลูก
ใส่ใบไม้ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะใส่กล่องแล้วก็ ให้ช้อนด้วยเนาะ ให้ช้อนด้วยนะคะ ใบผักใบไม้เดียวกัน นี่นะคะ นี่เป็นคุณยายนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หยิบผักให้หยิบผักให้ใหม่นะ
ไม่มีสัญญาณนะ
อ๋อ นะคะ เรียบร้อย ผักเผือกเขาหยิบให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีใบชะพูเป็นผักกาดหอมนะคะ
ซื้อบ้านขายนาแบบเนี้ย
นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แม็กไปรับได้เลยนะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ใครผ่านมาก็อุดหนุนได้นะคะ ทุกคน มีสแกนจ่ายด้วยนะคะ นี่ ด้านข้างก็เป็นยำแมงดาหอยนางรมนะคะ ปิ้งย่างยำได้นะคะ แล้วก็ ด้านข้างซ้ายนะคะ เป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ คุณยาย นี่ คุณ ค่ะ
มันรางวัลมาจากไหน
ขออนุญาตคุณลูกค้าหน่อยนะคะ ตามสบายค่ะ อยู่ในกล้องได้นะ นี่ค่ะ
แม่เขาบอกว่าลืมซุปหน่อไม้
น่าเบื่อ มาไหน
เอ้ยไม่ใช่ซุปหน่อไม้
เดี๋ยวไม่ได้ลืมเดี๋ยวค่อยวางใครไม่ให้ ไม่เป็นเลย
คือซื้อเสร็จแล้วก็แบบนั่งอยู่แบบริมตรงนี้บรรยากาศดีนะคะ มีน้ำท่าอะไรขายเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ของขายเยอะมากๆเลย ทำ 2 in 1 เลยนะคะ
ครับผม
ทำยำแหนม อันนี้ยำแหนมปะ
จ้ะแหนมสด
ยำแหนมสด ใช่ปะ
ใช่
อ๋อ ขายยังไงคะ
เหมือนกันถ้า70 มา
70 เหมือนกันนะจ้ะจ้ะจ้ะ อันนี้เป็นยำแหนมสดนะทุกคน นี่เขาทำแบบไปเรื่อยๆนะ
100ลูก แล้วก็หมึกนะคะ 100เหมือนกันค่ะ จานละ100อันนั้นหมึกไข่
เจ๊ใส่ปลาร้าไหม
อิงเคยไปเที่ยวเกาะไหมอิง
ต่ออะไร มีหลาย
เนี่ยเกาะมันนอกมันในเกาะอะไรที่เขาไปกันน่ะ
เป็นคนพื้นที่แต่ไม่เคยไปเลย
คนพื้นที่แต่ไม่เคยไปนะอยู่แต่ตรงนี้ใช่ปะ
อยู่แต่ฝั่ง
ไม่แต่เราจะไปตอนไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะเราอยู่แถวแถวนี้ นี่ ชวนแม่ค้าคุยนะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้ยสีสันแซ่บน่าดูเลยนะจ๊ะ นี่ใส่ใบผักจ้า นี่50นะคะ เฮงเฮงปังปังเลยนะอิงนะ
หมดเดี๋ยวยักไว้ให้
บรรยากาศดีดีทุกคน ขอโทษค่ะ
ใส่น้ำ
อือหือ สีสันแซ่บจัดจ้านมากค่ะ หอมอะหอมทะลุแมสเลย นะคะถ้าเป็นยำแหนมแล้วเขาจะใส่ถั่วใส่พริกให้นะคะ แล้วก็มี ใบผักให้ใบชะพลูใบผักกาดอะไรอย่างนี้นะคะ
อะไรไหมคะดูได้นะคะ
นี่ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวยำแหนมกันเลยนะทุกคน ขอกินข้าวยำแหนมอย่างเดียวนะ เพราะว่าอย่างอื่นโมอิ่มแล้วอะ นี่ค่ะ ขอชิมข้าวก่อนละกันค่ะ รสชาติเป็นยังไง แซ่บๆนัวๆปรุงรสมาได้ดีค่ะ ผัก ขอเป็นแตงกวานะ หอมอ่ะ นี่ค่ะแหนม แซ่บเลย แซ่บเลย เนี่ยโมชอบหนังหมูแบบนี้นะ แตงกวา
ผักอีเลิศ
ขอทานกับใบพะชู <laughs> ขอทานกับใบชะพลูหน่อยนะคะ เรียกผิดเรียกถูก
ผักอีเลิศ
ดีเลิศไหนแม็ก
นี่เลยผักอีเลิศ
นี่ค่ะทุกคน แซ่บเลย นะคะ ใคร ทานเผ็ดไม่เก่งบอกขอเผ็ดน้อยเลยนะคะ อร่อยมาก โอเคค่ะเพื่อนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย